สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกจะมาแจ้งข่าวโกโก้นะคะ โกโก้จากเราไปแล้วนะคะ น้องหายใจถี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ นุกก็คิดว่าเป็นเพราะเขาลุกบ่อยแล้วเขาก็เจ็บเนี้ยค่ะ แต่ว่านุกก็เอาเขาเข้ากรงนอนคิดว่าเขาจะดีขึ้น สุดท้ายน้องก็จากไปกลางคืนนะคะ ลุงบอกว่าเขาจากไปตอนกลางคืน ซึ่งเมื่อวานนี้นุกรีบมาก นุกรีบไปขึ้นรถไปทัศนศึกษาที่ต่างจังหวัดกับคณะครูและนักเรียนนะคะ ไม่ไปก็ไม่ได้นะคะ ก็ลุงก็โทรไปบอกว่าน้องเสียแล้วนะคะ นุกไม่ได้อยู่ดูน้องเลย นุกขอโทษนะคะที่ไม่สามารถดูแลน้องไว้ได้ เขาก็เลยจากเราไปแล้วนะคะ คิดถึงเขามากนะคะ ตอนนี้ทรมาน คิดถึงจริงๆ ญาติๆก็ช่วยกันฝังเขานะคะ ช่วยกันฝังเขาไว้ในสวนที่เขาเคยวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเขานะคะ ขอโทษนะคะที่ดูแลน้องไว้ไม่ได้ นุกก็เจ็บปวดมากนะคะ รู้สึกว่าใจสลายคิดถึงเขามาก ขอโทษทุกท่านอีกครั้งนะคะที่น้องจากไปแล้วอะค่ะ นุกมีแต่ภาวนาให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปวิ่งเล่นบนดาวหมานะลูก เราอยู่ด้วยกันมาตั้ง 7-8 ปีนะคะ ก็ขอให้เขาหายเจ็บหายปวดหายทรมาน แล้วก็ได้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะลูกนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาโกโก้นะคะ ขอบคุณค่ะ